กลับแล้วค่ะ ส่งเลยส่งรถเสร็จแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ค่ะลูกค้าก็ได้มาถึงแล้วค่ะ ได้ ลูกเอ่อขอมาอีกรอบ พูดเลยได้ค่ะ แต่ว่าหนูพูดนิดนึงแหละหนูพูดไม่ค่อยเก่ง <laughs> มือใหม่
The water's cold. I wish I'd known this road isn't the
มองกล้องมองกล้องค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูถามไปพี่วิทย์แล้วก็คุณนีมนะคะ
ไปเปิด
เออ ไม่รู้เหมือนกันเปิด บาย สวัสดีค่ะ พบกับส้มโอหวานเจี๊ยบค่ะเรามาพบกับน้องก้าวนะคะ
เป็นเจ้าของรถนิสสัน คิง Power สีดำคันนี้เลยค่ะ
ร้อยเต็มสิบเลย
ร้อยเต็มสิบเลยค่ะ โอ้โหขอบคุณอีกค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs>
ค่ะส้มอยู่กับเจ้าของรถนิสสันอาเมร่านะคะ สีเทา เอ้ย เอาขออีกขออีกรอบขออีกรอบ คัดคัดสวัสดีค่ะ วันนี้ส้มอยู่
เจ้าของรถนิสสันอาเมร่านะคะ สีเทาคันนี้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม สุดท้ายนี้นะคะส้มต้องขอให้คุณพี่ป๊อกนะคะ ขับขี่ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะคะ แล้วก็เป็นรถขนเงินขนทองนะคะร่ำรวยร่ำรวย ต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะ ทั้งคุณพี่ป๊อกและพี่โจเลยที่ให้ส้มดูแลเคสจนจบรับรถสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
I couldn't forget this moment.
เอ่อเห็นรถแล้วก็ประทับใจ
บ๊ายบายค่ะ
Easiest, I wanna know
โอเค
what you told in your mind.
เราจะมาสัมภาษณ์พี่นงนะคะ ว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถนิสสันอเมร่าค่ะพี่เนมนะคะ เป็นเจ้าของรถนิสสันนาวาร่าคิงแคป เอส แอล คันนี้เลย เอ็กโป <laughs> มัวละเดี๋ยวไปดูกันเลยพบกับส้มโอหวานเจี๊ยบสวัสดีค่ะอยู่กับส้มโอหวานเจี๊ยบนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มโอหวานเจี๊ยบ สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มโอหวานเจี๊ยบค่ะ